ปีทองของแทกุกไลน์ สิบเอ็ด เด็กไทยได้ไปเดบิวต์เป็นศิลปินที่ประเทศเกาหลีใต้ เตรียมรับมือกับความปังและความโด่งดัง ในปีนี้เรียกได้ว่าเด็กๆชาวไทยมากหน้าหลายตาไม่ว่าจะหญิงหรือชายได้ไปเดบิวต์กลายเป็นศิลปินในค่ายเล็กค่ายใหญ่ที่ประเทศเกาหลีใต้ถึง สิบเอ็ด คนด้วยกัน ถือได้ว่าเป็นปีที่เยอะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ตอนนี้เลยก็ว่าได้ ยอดยงศิลป์เริ่มเปิดกันด้วยที่ความปังไม่หยุดเอาอะไรมาฉุดไม่ได้แล้วในตอนนี้สำหรับหนุ่มยอดยงศิลป์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ศิลปินจากวงพาวภายใต้สังกัดกิจเอนเตอร์เทนเมนต์ภายใต้การดูแลของ บี ไอ หรือคิมฮันบิน อดีตหัวหน้าวงไอคอนนั่นเอง โดยวงนี้ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด ห้า คน จองบิน ฮยองบิน ดงยอน ฮง และยอด มีซิงเกิล pre-debut ในชื่อเพลง Favorite เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน และได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการแล้วในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งยอดก็เคยเปิดใจด้วยว่าก่อนหน้านี้เคยหมดหวังและอยากจะพักกับเส้นทางศิลปินเคป๊อปช่วงที่กลับมาไทย ตอนทางค่ายติดต่อมาครั้งแรกปฏิเสธไป แต่ค่ายก็ยังติดต่อมาเรื่อยๆ จนทำให้เปลี่ยนใจและได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกวงพาวจนถึงปัจจุบัน นัตตี้อนัชยา เป็นที่น่าสนใจมากและกำลังมาแรงมากในตอนนี้สำหรับสาวไทยที่กำลังเฉิดฉายและน่าติดตามมาก สำหรับนัตตี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สมาชิกจากวง Kiss of Life เกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากค่าย เอส ทู Entertainment มีสมาชิกทั้งหมด สี่ คน จูลี่ เบล ฮานึน และนัตตี้ ซึ่งนัตตี้นั้นก็ถือว่าเคยเป็นอดีตฝึกจากค่าย เจ วาย พี ที่เคยแข่งขันในรายการ Sixteen และ Idol School เคยออกผลงานเดี่ยวกับค่าย Swing Entertainment ในปี สองพันยี่สิบ เป็นแทกุไลที่ล่าฝันมาตั้งแต่อายุยังน้อย ไปเป็นเด็กฝึกในเกาหลีใต้ตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปีจนในที่สุดก็ทำตามความฝันสำเร็จและยังได้เป็น main dance ของวงอีกด้วย ชิกิต้า เป็นการเปิดตัวที่มาแรงและน่าติดตามตั้งแต่ยังไม่เดบิวต์อย่างเป็นทางการเลยก็ว่าได้สำหรับสาวไทย แคนนี่หรือ stage name ชิกิต้า อายุ สิบสี่ ปี มักเน่แห่งวง Baby Monster จากค่ายยักษ์ใหญ่ วาย จี Entertainment มีสมาชิกทั้งหมด หก คน รุกะ พาริตา อาสะ รามิ โรล่า และชิกิต้า ด้วยความที่มุ่งมั่นกับความฝันอยากจะเป็นศิลปินในค่าย วาย จี ในที่สุดวันนี้ก็ประสบความสำเร็จฝึกหัดกับค่ายมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วย skill การร้องเพลงและการเต้นที่สุดยอด ทำให้ฝึกเพียงปีกว่าๆและได้ก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกอย่างเต็มตัว โดยชิกิต้าถือได้ว่าเป็นคนไทยที่ สอง และ สาม ต่อจากลิซ่าแบ็คพิงค์ที่อยู่ในค่าย วาย จี นั่นเอง แพรพาริตา คนไทยอีกคนที่เรียกได้ว่าเข้ามาเป็นลำดับที่ สอง และ สาม ที่ได้เป็นคนไทยจากค่าย วาย จี Entertainment เข้าพร้อมกับชิกิต้า เพราะพาริตาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Baby Monster เช่นเดียวกัน สำหรับแพรนั้นปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี ในชีวิตวัยเด็กผ่านเวทีการประกวดและคว้ารางวัลมาแล้วมากมาย เพราะเธอชื่นชอบการเป็นนักร้องและการเต้นเป็นอย่างมาก ใช้เวลาการเป็นเด็กฝึกในค่าย สอง ปีกว่า ด้วยศักยภาพที่เต็มเปี่ยมทำให้เธอกลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Baby Monster และได้รับการชื่นชมจากแฟนอินเตอร์เยอะมาก เพราะมีสำเนียงภาษาอังกฤษที่ดีเยี่ยม ไอดอลของเธอนั้นก็คือลิซ่าแบ็คพิงค์ ทางนี้เจนนี่แบ็คพิงค์ก็เคยชมพาริตาด้วยว่าเป็นคนที่น่าจดจำมาก อีกทั้งเสียงร้องของเธอนั้นเหมือนกับโรเซ่อีกด้วย ฮันเตอร์ Xikers หลังจากเปิดปี สองพันยี่สิบสาม มาไม่กี่เดือน บ้านแทกุกไลน์ก็ได้ไอดอลคนไทยมาเพิ่ม คือฮันเตอร์ประพังกร ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี ที่ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง Xikers จากค่าย เค คิว Entertainment เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา เป็นคนที่มีพลังการเต้นเยอะมาก ตอนเป็นเด็กฝึกช่วงมีการโปรโมท ฮันเตอร์ได้ไปออกโชว์ที่สาธารณะ รวมถึงเคยขึ้นเวทีใหญ่ๆมาบ้างแล้ว ทำให้แฟนเคป๊อปคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี จนบางคนโดนตกตั้งแต่ยังไม่ได้เดบิวต์กันเลยทีเดียว ทอนเดอะวิน สำหรับอ๋องธนาธรที่ใช้ชื่อในวงการว่าทอนหรือธนาธรจากวงเดอะวินที่อยู่ภายใต้สังกัด Wish Us Entertainment ซึ่งเป็นค่ายย่อยของ Around Us Entertainment โดยน้องทอนนั้นได้ย้ายมาอยู่ในเกาหลีตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี หลังจากที่ได้ไปประกวดร้องเพลงที่จีนจนเกิดแมวมองและได้ชวนมาออดิชั่น เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่น่าจับตามองไม่แพ้จากคนไหนๆเลย ฟีนิกซ์ บอยแบนด์น้องใหม่จากวง East Shine จากสังกัด ที เอ็ม Entertainment ที่ได้เปิดตัวมาเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ซึ่งวงนี้ก็มีสมาชิกประกอบไปด้วยทั้งหมด เจ็ด คน ไอ อี แอล ยองกวาง คาริส ดงแจ ไฮยอน ลูมิน และฟีนิกซ์นั่นเอง อีวีและวีวีมาคู่กันเลยจ้าสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่จากค่ายเคป๊อปวง ไอ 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 จากสังกัด Big Ocean อี แอนด์ เอ็ม ค่ายบันเทิงที่มาจากการจับมือกันของบริษัทโปรดักชั่นชื่อดัง ที่อยู่เบื้องหลังการผลิตซีรีส์ภาพยนตร์ คอนเสิร์ต และเทศกาลดนตรีมากมาย และยังเป็นต้นสังกัดของนักแสดงศิลปินมากมายอีกด้วย วงนี้มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน ซึ่งจะมี สอง คนที่เป็นคนไทย นั่นก็คือเมย์หรืออีวีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และวีวีอายุ สิบแปด ปีนั่นเอง อันปัน อัญญปัน เด็กไทยจิ๋วแต่แจ๋วสำหรับน้องอันปัน จากวงโชโค่วันแอนด์ทูจากค่ายโชโค่เอนเตอร์เทนเมนต์ที่ชอบการร้องและการเต้นมาตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ เป็นที่รู้จักมาจากการเต้นโคเวอร์เพลงลาลิสาของลิซ่าแบ็คพิงค์หลังจากนั้นน้องก็ได้มาเป็นเด็ก train ในโชโค่โดยโปรเจกต์นี้มี สอง ยูนิต ซึ่งน้องได้อยู่ยูนิตที่ สอง ก็คือโชโค่วันแอนด์ทูนั่นเอง และยังมีอีกหนึ่งคนอย่างนามิวงบัสเตอร์ โดยวงนี้ยังไม่มีประวัติและรายละเอียดของน้องนามิมากเท่าไหร่นัก จึงยังไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมที่แน่นอน แต่ก็ถือว่าปีนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยทีเดียว ที่ได้เป็นแทกุกไลน์เดบิวต์ในเกาหลีใต้เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์เลยล่ะจ้า